สวัสดีจ้า มาพ้อกันยามมื้อแลงพี่น้อง บรรยากาศเวลา 4 โมงกว่าพี่น้อง ในฤดูใบไม้ร่วง แต่ว่าหนาวหนาวพี่น้อง 2 องศามื้อเนี่ยจ้า หนาวหลาย ในความรู้สึกของสาวชมพู่คือจั่งว่าปีนี้บ่มีฤดูใบไม้ร่วงเลยพี่น้อง พอออกจากหน้าซัมเมอร์มา หน้าร้อนมา ก็คือจั่งมันเข้าฤดูหนาวเลยแหมพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย ช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วง แต่ว่าหิมะก็ลงแล้วพี่น้องเบิ่ง คันพี่น้องเบิ่งตรงยอดเขาตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่พุ้นน่ะจ้ะ ตรงยอดเขาปลายนั่นหิมะก็ลงแล้ว แล้วก็เนี่ยอ้อมเขามาทางเนี่ยพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ หิมะตกลงเบิดแล้ว เดี๋ยวสาวชมพู่สิกลับหน้ากล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกด้านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันพี่น้อง ฤดูใบไม้ร่วงอีหยังหนาวหลายพี่น้อง ลมวีวีวีพี่น้องนี่ ลมวีวี คิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ยามนี้เนาะ ยามเกี่ยวข้าว ลมหนาววีวี หนาวบ้านเฮาก็บ่หนาวส่ำนี้ เดี๋ยวสาวชมพู่สิกลับกล้องให้เบิ่งหิมะทางนี้พี่น้อง พู้นจะเห็นบ่พุ้นน่ะ เทิงยอดเขาอะพี่น้อง ขาวหิมะแล้ว หิมะตกแล้วพี่น้อง ฤดูใบไม้ร่วงหิมะก็ลงแล้วจ้ะ ยอดเขาก็มี เทิงอันเฟคอนหม่องที่สาวชมพู่ไปย่างกำลังกายก็ลงแล้วพี่น้อง เทิงยอดเขาพุ้นน่ะขาวแล้วจ้ะ พู้นพี่น้อง เทิงยอดเขาขาวไปแล้ว หิมะตกเบิดแล้ว เทิงยอดเขาขาวแล้วจ้ะ ช่วงเวลาซัมเมอร์แห่งความสุขผ่านไปไวไวพี่น้อง มันช่วงหน้าหนาวนี่โดน เดี๋ยวก็สิมีความค่ำความมืดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิ 4 โมงแลงเนี่ยพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิ 4 โมงแลงแล้วจ้ะ อากาศมื้อนี้ก็ 2 องศา แต่ดีอย่างหนึ่งมันบ่ลมบ่ฝนเนี่ยจ้ะตอนนี้ นั่นล่ะพี่น้อง ขาว เทิงยอดเขาขาวด้วยหิมะ อีกจักหน่อยบ้านสาวชมพู่ก็ขาวไปเบิดพี่น้อง การใช้ชีวิตก็สิลำบากจักหน่อย อีกจักหน่อยเนี่ยจ้ะ ยามหิมะลง ย่างไปใดมาใดต้องระวังมื่นล้มพี่น้อง สาวชมพู่เคยล้มจนชนิดที่ว่าลุกบ่ขึ้นเป็นเดือนแล้วเด้อ ล้มหิมะเจ็บกระดูกกระเดี่ยว นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศฤดูใบไม้ร่วงในนอร์เวย์ หนาว ว่าแม่นหน้าหนาว เดี๋ยวมาเบิ่งอีกจักหน่อยว่าประมาณ 6 โมง ทุ่มหนึ่งก็สิมืด เดี๋ยวสาวชมพู่สิมาเบิ่งตอนมันมืดอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง มาพ้อกันตอนมืดอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามค่ำคืนในฤดูใบไม้ร่วงก็มืดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ต่อไปนี้สาวชมพู่ก็สิได้อยู่กับความมืดแล้วพี่น้อง มันสิค่อยมืดไปเรื่อยๆ ค่อยมืดไปเรื่อยๆ อีกจักหน่อยนี่ก็ประมาณบ่าย 3 โมงก็สิมืดตึ๊ดตือแล้วเด้พี่น้อง อีกจักหน่อยถ้าเข้าฮอดฤดูหนาวอีหลีเนี่ยจ้ะ ตอนนี้มันยังฤดูใบไม้ร่วงอยู่เนาะพี่น้อง มืดพี่น้อง บัดยามมื้อเช้ากว่าสิมีความสว่างก็พู้นละ 10 โมงเช้า 11 โมงพี่น้องค่อยสิมีความสว่างมาให้สาวชมพู่ แต่สว่างก็แค่สว่างเด้อพี่น้อง บ่ได้มีแสงแดดเด้หน้าหนาวเนี่ย สาวชมพู่ขาดแสงแดดจ้ะ อยู่ในนอร์เวย์ยามฤดูหนาว เป็นช่วงเวลาที่ในความรู้สึกมันยาวนานแล้วมันน่าเบื่ออีหลีเด้พี่น้อง ในฤดูหนาวในนอร์เวย์เนี่ยจ้ะ บรรยากาศมันสิเหงาๆ เศร้าๆ อยู่กับความมืด อยู่กับหิมะ อยู่กับฝน อยู่กับความเย็น อยู่กับความยากลำบากในการเดินทางไปไสมาไสพี่น้อง ถนนหนทางมันก็สิย่างยากจักหน่อยเวลามีหิมะลง ยิ่งถ้าหลังหิมะลงแล้วมีฝนตกลงใส่บัดเนี่ยพี่น้องเอ้ย ถนนหนทางย่างยาก มันเป็นน้ำแข็ง ย่างมื่นแล้วก็ล้มพี่น้อง มันความรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่ยาวนานหลายพี่น้องในช่วงหน้าหนาว มันเวลาซัมเมอร์นี่มันมีความสุข เวลามันก็เดินไปไวไว เขาคือคำคนว่าเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงเวลาแห่งความสุขมันก็สิผ่านไปไว มันแม่นอีหลีพี่น้อง ยามซัมเมอร์สาวชมพู่นี่มีความสุขหลายจ้ะ ก็คือจั่งพี่น้องเห็นล่ะ พาไปเก็บเข้าป่า ไปเก็บกระเทียมป่า ไปตกปลา ไปเก็บเห็ดยามหน้าร้อน มันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าพอเข้าหน้าหนาวนี่ โอ้ย สาวชมพู่เบื่อหลายเด้อพี่น้องหน้าหนาว